สวัสดีครับพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านครับผม วันนี้พบกันกับช่องพรานปลาเจ้าพระยาครับ วันนี้ มาตกปลา ริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับผม ก่อนที่จะไปตกปลาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe และกดติดตามช่องพรานปลาเจ้าพระยาด้วยครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งกดรับชมคลิปใหม่ๆนะครับผม วันนี้มาตก ที่ ท่าน้ำอำเภอบางปะอินครับ จะตีไปได้ไม้หนึ่งครับผม เดี๋ยวมาตามลุ้นตามเชียร์กันว่าจะมีปลาหรือเปล่าครับ นี่แดดเปรี้ยงนะครับผม ผักก็จะเข้าฝั่งครับ